สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นวันเสาร์นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในบรรยากาศ สวยๆ สบายๆนะคะ ตรงนี้เราอยู่ที่พะยูนนะคะ ทางพะยูนเนี่ยก็จะเป็นโซนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง พลาแล้วก็หาดน้ำริน แล้วก็ไปนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะ ซึ่งพะยูนเนี่ยก็ถือว่าเป็น เขตอีกเขตหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าลงทุนของเขตบ้านฉางนะคะ เพราะว่าตรงพะยูนเนี่ยค่ะก็จะเป็นหนึ่งในโครงการที่กำลังจะมีการสร้าง Smart City ของบ้านฉางนะคะ ซึ่งก็อยู่ในเขตพะยูนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโครงการที่เล่าขานกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่า ทางการก็อาจจะกำลังดำเนินการอยู่นะคะ เพียงแต่ในความเป็นจริง หรือว่าในสภาพพื้นที่จริงๆอ่ะก็อาจจะยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักนะคะ แต่เชื่อได้เลยค่ะว่า สิบ ปี สิบห้า ปีข้างหน้า Smart City ต้องเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ตามโครงการที่กล่าวเอาไว้นะคะ ก็เราก็เลยลองมาดูวันนี้มีที่ดินแปลงหนึ่งอยู่บริเวณนี้ค่ะ ก็ก็เลยมีโอกาสได้มาดูนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องของที่ดินพะยูนนะคะ เรามาคุยกันเรื่องของ วิธีการที่ต่างชาติสามารถซื้อที่ดินได้นะคะ ที่เราพอจะทราบมานะคะว่าต่างชาติเขาใช้วิธีการไหนในการซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านนะคะ เพราะว่าต้องรับทราบไว้ว่าชาวต่างชาตินะคะที่ไม่ใช่สัญชาติไทยอะค่ะก็จะไม่มีสิทธิ์ในการซื้อที่ดินนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์ก็คือไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ยังมีช่องทางที่ถูกกฎหมายในการที่ต่างชาติสามารถถือครองที่ดินได้นะคะ แต่โดยปกติแล้วโดยทั่วๆไปอะค่ะ เราจะไม่อนุญาตให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้นะคะ แต่ว่าคอนโดก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะก็จะมีหลายๆวิธีที่สามารถทำให้ชาวต่างชาติมาซื้อที่ดินในประเทศไทยได้นะคะ ซึ่งหลักๆแล้ววันนี้เราจะมาแชร์ให้ฟังในวิธีการที่สามารถทำได้จริงนะคะ ทั้งที่ดินแปลงเล็ก แล้วก็ที่ดินแปลงใหญ่นะคะ แบบแรกที่ทำได้ง่ายสุดก็คือการให้ภรรยาหรือสามีหรือให้ชื่อคนไทย ในการซื้อในการถือครองแทนนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น เป็นนอมินีหรือเป็นตัวแทนหรือเป็นชื่อแทนนะคะ เพราะว่าชาวต่างชาติแน่นอนเขาซื้อที่ดินไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็จะให้ตัวแทนในการซื้อ ดังนั้นถ้าเกิดว่า เรามีสามีต่างชาติหรือเรามีภรรยาเป็นชาวต่างชาติแล้วอยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองอะค่ะก็จะต้องใช้ชื่อคนไทยในการซื้อแทนนะคะ ซึ่งปกติแล้ว ก่อนหน้านี้ก็จะมี ก็จะมีเป็นชื่อภรรยาคนไทย หรือไม่ก็อาจจะเป็นชื่อญาติคนไทยหรือใช้การจ้างในการที่จะ ถือสิทธิ์ในการ เป็นกรรมสิทธิ์ของที่ดินจากนั้นก็ทำสัญญานอกรอบกัน เพื่อจะได้บอกว่าเพื่อจะได้รู้ได้ว่าที่ดินแปลงเนี้ยเป็นของเจ้าของเป็นใครที่แท้จริงนะคะ นี่ก็คือเป็นวิธีแรกที่สามารถทำได้ชาวต่างชาติโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนั้นนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่สำหรับใช้นอมินีหรือใช้ชื่อคนไทยซื้อค่ะ ก็จะเป็นที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ อาจจะเป็นที่ดินพร้อมปลูกบ้าน ที่ดินพร้อมสร้างบ้านหรือซื้อที่ดินเพื่อให้เช่าแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แบบที่สองที่สามารถทำได้เลยก็คือเปิดบริษัทนะคะ เปิดบริษัทในไทยค่ะ ซึ่งแน่นอนละค่ะ การเงื่อนไขการเปิดบริษัทในประเทศไทยเนี่ยก็คือชาวต่างชาติถือสิทธิ์ ถือสิทธิ์มีสิทธิ์ในหุ้นในในบริษัทก็ประมาณสี่ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ อีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นชื่อคนไทย แต่ว่าอันนี้ก็เป็นทางหลักการ แต่ในทางในทางกฎหมายจะเป็นแบบนั้น แต่ในเบื้องหลังแน่นอนค่ะ ชาวต่างชาติก็เป็นมีสิทธิ์ในการควบคุมบริษัทอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องวิธีที่สองที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ใช้ในการซื้อที่ดินในประเทศไทยนะคะ ก็คือเปิดบริษัทค่ะ เปิดบริษัทเลย แล้วก็เอาชื่อบริษัทมาซื้อที่ดินแทนนะคะ ดังนั้นนะคะ อย่างเวลาที่เราขายที่ดินซื้อขายที่ดินนะคะ มันก็จะเกิดกรณีว่าค่าโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะคะ ถ้าสมมุติเราซื้อเป็นบุคคลธรรมดาใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้ราคาประเมินได้ แต่เวลาที่เราซื้อในนามบริษัทนะคะ บางบริษัทเขาอาจจะไม่ได้เอาแค่ราคาประเมินเนาะ เขาก็ต้องเอาราคาซื้อขายจริง เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับภาษีซื้อภาษีขายของบริษัท ซึ่งมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยอีกทีนึงนะคะ แต่เป็นวิธีที่ชาวต่างชาติใช้ในการซื้อที่ดินในไทย ใช้ในการเวลาที่เขามาเปิดโรงงานในไทย เวลาที่เขามาสร้างโรงงานนะคะ เขาก็ต้องเปิดบริษัทใช่ไหมคะ เพื่อจะได้มีสิทธิ์ในการซื้อที่ดินในไทย ในการลงทุนต่างๆ ในการทำกิจการต่างๆในไทยต่อค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีที่สองที่ชาวต่างชาติสามารถทำได้นะคะ วิธีที่สาม ที่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะอาจจะมองข้ามไปหรือบางท่านอาจจะรู้มาแล้วนะคะ วิธีที่สามที่สามารถทำได้เลยก็คือการใช้การเช่าระยะยาวค่ะ การเช่าระยะยาวหมายความว่าปกติหลักการเช่าที่ดินเช่าอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ มันก็จะมีอยู่สองแบบเนาะ เช่าระยะสั้นกับเช่าระยะยาว เช่าระยะสั้นคำว่าระยะสั้นคือระยะไม่เกินสามปี ถ้าไม่เกินสามปีเนี่ยเราไม่ต้องไปบันทึกธุรกรรมในหลังโฉนดก็ได้นะคะ เราก็ใช้สัญญานอกรอบทำสัญญาระหว่างคนซื้อคนขาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการเช่าระยะยาวอะค่ะ เราสามารถไปทำธุรกรรมที่หลังโฉนดได้โดยใช้การเป็นการเช่าอะค่ะ ซึ่งก็จะมีค่าเสียค่าธรรมเนียมต่างๆที่สำนักงานที่ดิน และคนเช่าก็จะมีความปลอดภัย เพราะว่าเราสามารถใช้ชื่อเราอะค่ะ ระบุไว้ในโฉนดได้เลย แล้วก็เจ้าของที่ก็ไม่สามารถเอาโฉนดที่ดินแปลงนั้น หรือที่ดินแปลงนั้นไปทำธุรกรรมต่อได้นะคะ อันนี้คือการเช่าระยะยาว ดังนั้นนะคะ ถ้าสมมติเวลาที่เราจะเช่าที่ดินนะคะ ถ้าเราจะเช่าเป็นสิบปี ยี่สิบปีค่ะ เราควรจะไปทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดินเราจะปลอดภัยมากกว่า เพราะว่าสามารถใส่ชื่อเราในโฉนดได้ แต่ถ้าเป็นการเช่าระยะสั้นที่ไม่เกินสามปีอะค่ะ เราทำสัญญานอกรอบกับเจ้าของที่ดินได้ แต่ พอสัญญาทำสัญญานอกรอบใช่ไหมคะ มันก็จะมีโอกาสเสี่ยงว่าเจ้าของที่สามารถเอาโฉนดแปลงนั้นไปผันเป็นเงินด้วยวิธีอื่นได้ เพราะโฉนดไม่ใช่ไม่มีชื่อเราเป็นผู้เช่าแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นความเสี่ยงอีกแบบนึงของการเช่านะคะ แต่โอเคค่ะ ถ้ามีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน มันก็จะไม่เกิดปัญหาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องของการเช่าเนาะ ดังนั้นวิธีที่สามที่ชาวต่างชาติสามารถซื้อบ้านซื้อที่ดินได้ เขาก็ใช้การเช่าเหมือนกันค่ะ โดยหลักๆแล้วเท่าที่ทราบมาก็คืออย่างโครงการที่เป็นทำบ้านใหญ่ๆทำบ้านพูลวิลล่าที่ต้องการขายให้โดยตรงให้กับชาวต่างชาตินะคะ เขาจะใช้เขาจะอำนวยความสะดวกให้กับชาวต่างชาติโดยใช้วิธีการเช่า โดยระบุไว้ในหลังโฉนดเลยค่ะว่า คนนั้นคนนี้เป็นการเช่าระยะยาวระบุไปเลยเช่าสามสิบปีเช่ากี่มากระยะยาวไปเลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับคนซื้อได้ว่าเขามีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ในที่ดินหลังในที่ดินแปลงนั้นในบ้านหลังนั้นนะคะ เป็นวิธีการที่สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็นี่แหละค่ะเป็นสามวิธีง่ายๆที่สามารถที่ชาวต่างชาติสามารถถือครองที่ดินในประเทศไทยได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ อย่างที่เราทราบเนาะก็มีนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างเยอะ ซึ่งด้วยการวิธีการเหล่านี้ค่ะ ทั้งที่แบบถูกกฎหมาย แล้วก็เป็นวิธีการเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงกฎหมายค่ะ ก็เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของชาวต่างชาติที่จะสามารถเป็นเจ้าของที่ดินในไทยได้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งผลดีผลเสียเนาะขึ้นอยู่กับ มุมมองของแต่ละคนค่ะ เราไม่เราก็ไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่าคนซื้อก็อยากซื้อคนขายก็อยากขาย ซึ่งถ้าเกิดว่าเงื่อนไขมันตรงกันค่ะ การซื้อการขายก็มาบรรจบกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะบอกว่าต่างชาติไม่มีสิทธิ์ซื้อที่ดินเลย มันก็ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรายังคงมีวิธีที่สามารถให้ชาวต่างชาติถือครองที่ดินได้โดยที่เขาสบายใจโดยที่เขาสะดวกใจด้วยสามวิธีนี้นะคะ ง่ายๆก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือการให้ นอมินีหรือใช้ชื่อคนไทยในการถือครองแทน แล้วก็มีสัญญา นอกรอบกันอีกทีนึงในมีสัญญาประกบอีกทีนึงว่าเจ้าของที่แท้จริงเป็นใครนะคะ เพราะว่าชื่อในหลังโฉนดจะไม่สามารถเป็นชื่อของชาวต่างชาติได้นะคะ วิธีที่สองที่สามารถทำได้ก็คือซื้อในนามบริษัทนะคะ ก็คือชาวต่างชาติมาเปิดบริษัทในไทยมาทำกิจการในไทย แล้วก็ใช้ชื่อบริษัทในการซื้อที่ดินค่ะ วิธีนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่มีลิมิตเลยว่าคุณจะซื้อที่ดินมูลค่าเท่าไหร่สามารถทำได้หมดนะคะ วิธีที่สามเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือใช้การเช่าระยะยาวค่ะ การเช่าระยะยาวก็สามารถใส่ธุรกรรมทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดินได้ สามารถใส่ชื่อชาวต่างชาติลงไปในหลังโฉนดได้นะคะ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถ ขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็เป็นวิธีหลักๆที่ใช้กันสำหรับที่เรา ประชาชนทั่วไปหรือบุคคลธรรมดาก็สามารถทำให้กับขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติได้ไม่จำเป็นจะต้องเปิดบริษัทนะคะ นี่ก็ลองดูนะคะเผื่อท่านไหนมีโอกาสได้ขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติ ลองเสนอเงื่อนไขเหล่านี้ให้กับเขาอะค่ะ เขาจะได้แบบสนใจหรือเขาจะได้ปลอดภัยในการถือครองที่ดินนะคะ เพราะว่า ขออภัยค่ะ เพราะเชื่อได้ว่าชาวต่างชาติปัจจุบันนะคะไม่ใช่เฉพาะคนที่จะมาลงทุนในไทยที่จะซื้อที่ดินเนาะบางทีคนไทยด้วยกันเนี่ยค่ะไปมีสามีชาวต่างชาติแล้วอยากอยากกลับมาสร้างบ้านในบ้านเกิดของเราเองแล้วอยากซื้อแล้วอยากให้สามีมีความสบายใจอยากให้เป็นสินสมรสอยากให้มีความสบายใจอยากให้มีความเท่าเทียมค่ะด้วยวิธีการเหล่านี้ก็สามารถทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความพึงพอใจมีความ มีความสบายใจในการที่จะถือที่ดินในแต่ละแปลงนะคะก็ลองปรับดูนะคะส่วนรายละเอียดปลีกย่อยก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะแต่เชื่อได้เลยค่ะว่าสามวิธีนี้สามารถทำได้เลยและก็เป็นวิธีที่ไม่ค่อยยุ่งยากด้วยนะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะแต่ว่าก็ทำให้ชาวต่างชาติที่เป็นเจ้าของเงินจริงๆที่เป็นคนให้เงินมาจริงๆอ่ะสามารถทำได้ค่ะลองดูนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราได้มีประสบการณ์ที่สามารถเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะลองมาโชว์เอกสารให้ดูอีกทีในคลิปสั้นนะคะว่าวิธีการที่ชาวต่างชาติใส่เข้าไปในหลังโฉนดทำธุรกรรมที่หลังโฉนด ข้อความในหลังโฉนดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะคะซึ่งท่านไหนที่แบบว่าอาจจะแบบว่ายังไม่เคยทราบในเรื่องของการเช่าระยะยาวค่ะลองไปที่สำนักงานที่ดินในแต่ละที่ได้เลยนะคะสามารถที่จะปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้จะได้รายละเอียดที่ดีกว่าเพราะว่าเงื่อนไขในการเช่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเงื่อนไขในการที่เราจะใส่ลงไปในหลักการเช่าบางทีมันจะไม่เหมือนกันค่ะเพราะดังเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก่อนที่เราจะทำธุรกรรมใดๆก็แล้วแต่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่ดินก็จะดีกว่าก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้ดีกว่านะคะหวังว่าจะวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านที่กำลังจะเสนอที่ดินให้กับชาวต่างชาติไว้เป็นทางออกให้กับเขานะคะเผื่อว่าเขาอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของ การซื้อที่ดินนะคะเราเสนอวิธีทางออกให้กับเขาอะค่ะเขาก็จะได้ลองพินิจพิเคราะห์ค่ะเพราะเชื่อได้เลยค่ะว่าชาวต่างชาติปัจจุบันนะคะก่อนที่เขาจะซื้อที่ดินอ่ะบางคนบางท่านเขาศึกษาข้อมูลเขาศึกษารายละเอียดมาค่อนข้างดีเผื่อเราก็จะได้มีข้อมูลในการโต้เถียงในการโต้แย้งกับเขาอะค่ะเขาก็จะได้มั่นใจในการซื้อกับเรามากยิ่งขึ้นนะคะลองดูค่ะเพื่อเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ